สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ มีหนึ่งคนนะครับที่เข้ามาเล่นใน LINE Chatbot ของผม เสร็จแล้วก็มีคำถามมาแชทส่วนตัวเลยนะครับ ว่าอยากจะได้ Flex Message แบบนี้ทำให้หน่อยพอดีเห็นว่ามีการแชร์จากคนอื่นเข้ามาแล้วเขาอยากได้แบบนี้นะครับ ก็เข้าใจนะว่ามือใหม่อาจจะงงในการที่จะสร้างตัว Flex Message และในการดีไซน์หรือทำรูปแบบออกมานะครับ แต่ก็นะ ในเมื่อเขาขอมานะครับ ผมก็จัดให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆมันไม่ได้ยากหรอก แต่แค่เข้าใจว่าน่าจะเป็นมือใหม่เนาะที่มาถาม ก็เลยจะเอาโค้ด flex ตัวนั้นออกมาให้นะครับ แต่ก็ลองถามเขาไปแล้วนะว่า ถ้าได้โค้ดไปแล้วเนี่ยเข้าใจในการที่จะเอาไปวางแล้วส่งออกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ถามเขาว่าเขาใช้ด้วยอะไร เขาก็ตอบว่าเขาใช้ด้วย ไลน์ที่ผ่าน Dialogflow อ่ะถ้างั้น ถ้าเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเอาโค้ดมาให้แล้วก็เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description เดี๋ยวไปดูนะครับว่าโค้ดที่ได้ไปนั้นนะครับ ผมแจกใน flex รูปแบบแบบไหนนะครับ ในรูปแบบถ้าใช้ Dialogflow นะครับ มันก็จะต้องมีตัวครอบอยู่หนึ่งตัวในตัว JSON นะครับ ก็คือจะต้องมีลายขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ในลายนะครับในตัวปีกกามันนะด้านในนี่แหละ มันก็จะต้องมีโค้ด flex ที่อยู่ภายใต้ของลายนั่นเองนะครับ ในตัว response ของทางฝั่ง Dialogflow ซึ่งในโค้ดที่จะให้ไปนี้นะครับ จะเป็นโค้ดเต็มๆเลยนะครับ ก็คือมีส่วนหัวส่วนท้ายอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเพื่อนถ้าจะเอา flex นี้นะครับ ไปใช้งานนะ ก็ไปแก้ไขได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางข้อความทางเทคหรือรูปภาพนะครับ ในสิ่งที่เราจะแจกนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่แน่ นี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพอดีผมกดเช็คยอดคงเหลือนี่ก็คือเขาอยากได้แบบนี้นะครับว่ายอดคงเหลือแบบหน้าตา flex แบบนี้นะครับ ว่าออกแบบยังไงแล้วก็เอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละที่ผมออกแบบนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆออกแบบนะครับ ในเรื่องตรงนี้นะที่เป็น flex อยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะมีปุ่มอยู่2ปุ่ม ซึ่งสังเกตขอบนะครับ ขอบของปุ่มนะ มันจะแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าโดยปกติเราสร้างปุ่มแล้วให้มันเป็นแนวนอนเนี่ย เราจะเจอระยะของความห่างความชิดของตัวปุ่มนะครับ หมายถึงว่าชิดขอบเลยนะ ขอบซ้ายขอบขวาเลยนะครับ มันจะสังเกตนะ มันจะมีชิดกันอยู่แค่นิดเดียวเองนะ เห็นไหมครับ มันจะมีช่องไฟอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปลองวางไว้บน Flex Simulator ก็ได้ แล้วก็ไปสังเกตดูว่าผมใช้อะไรบ้างในองค์ประกอบตรงนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดัดแปลงผ่าน Flex Simulator ได้เลยไอตัว Simulator เนี่ยข้อดีของมันคือนะครับ มันจะดีตรงที่ว่า เวลาที่เราสร้าง flex ไปแล้ว เสร็จปุ๊บจังหวะที่เราสร้างอยู่นะครับ แล้วบังเอิญงานมันยังไม่เสร็จ มันจะต่างกับ Bot Designer นิดนึงนะครับ แต่ผมจะบอกข้อดีของ Flex Simulator ก่อนก็คือ เวลาที่เราสร้างแล้วเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ให้เรา Copy Code ตัว JSON ทั้งหมดนี่เลยนะ เอาไปวางไว้ใน Notepad เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟ พอเซฟเสร็จปุ๊บเราก็เอาไฟล์ตัวนี้แหละ ไปอัพไว้อยู่บนที่ฝากไฟล์ของเราไม่ว่าจะเป็น Google Drive จะ Dropbox หรือ cloud ต่างๆที่เราเข้าไปใช้ในบริการอยู่นะครับ เราก็เก็บไฟล์ตรงนั้นเก็บเข้าไว้ พอเวลาเราไปข้างนอกหรืออยู่ข้างนอกนะครับ เราอยากจะเอางานนั้นมาใช้นะครับ หรือว่าอยากจะตกแต่งผ่านมือถือหรือถ้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่ไม่ใช่เครื่องเรา เราก็ยังสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาเก็บไว้ แล้วก็มาจัดการ ปรับแต่งต่อนะครับ เป็นการดีไซน์ต่อออกมาอีกทีหนึ่งก็อย่างที่บอกนะงานดีไซน์ไม่ใช่งานที่แบบง่ายๆนะครับ ถ้าอยากจะดีไซน์ลวกๆงานมันก็ออกมาไม่สวย แต่ถ้าเราอยากจะให้สวยก็ต้องตั้งใจทำใน คลิปนี้นะครับ ก็เลยจะเอา flex ตัวนี้แหละมาแจก แต่จะไม่ได้แจกเฉยๆนะครับ วันนี้เราจะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอามาให้เพื่อนดูนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับใน list menu ก็อย่างที่บอกว่าเราเคยบอกไปในคลิปก่อนว่าเราจะแต่ง list menu ยังไงให้ ใช้โดยมือถือเครื่องเดียว แล้วก็แต่งออกแบบแล้วใช้เครื่องมืออะไรใช้งานนะครับ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นการแต่งตัว list menu แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูต่อจากนี้นี่คือนี่นะครับ กดมาปึ้งพอผมกดเครื่องตัวที่เป็น new นะครับ ตรงนี้ นี่ฟังก์ชันนี้นะครับอันที่2นี่แหละ พอเราคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นสติกเกอร์ออกมาทักทายก่อนนะครับ หลังจากนั้นนี่เลยเป็นไงฮะ นี่คือสิ่งที่ ออกมานี่ยาวๆนะ พร้อมกับวิดีโอนี่เป็นไงฮะ ของเล่นอีก1ชิ้นนะครับที่ น้อยมากที่จะมีคนมาพูดถึงนะครับแต่ตรงนี้ผมเอามาให้ดูนี่เป็นไง มีตัวที่เป็นแบบ วิดีโอด้วย ก็ สามารถที่จะดูวิดีโอผ่านในนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วดูวิดีโอผ่านในนี้ไม่พอนะ มันก็ยังสามารถที่จะคลิกเข้าไป เพื่อไปดูเรื่องราวนะครับ
Patients who
นี่ ประมาณ นี้
not only have a regular appointment coming up,
ก็เป็นวิดีโอนะครับด้านในนั่นเองก็คือเล่นวิดีโอพร้อมกันออกมาเลย แล้วในนี้นะครับก็ยังมี action ต่างๆนะครับอยู่3 action นั่นเองดู action แรก action แรกนะครับ ผมคลิกออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับโอ้เมื่อกี้พอดีมือไปโดนนะ รายงาน ปริมาณนะครับรายงานพยากรณ์ปริมาณของฝนนะครับ ก็จะมีออกมาเป็นแบบรายวันเลย นี่ก็จะมีวันที่ให้เราเห็นนะครับ ว่านี่วันนี้ที่ผมทำคลิปก็คือวันที่6กรกฎาคมนะครับ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วดูอันที่2อันที่2ก็จะเป็นคลิปที่เราเห็นนี่แหละ มันจะเป็นวิดีโอแบบเต็มจอนะครับ ถ้าฝั่ง Manager เขาก็จะเรียกว่า list video นั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเห็นวิดีโอที่มันจะขยับได้นะประมาณนี้นะครับมันก็จะขยับเต็มจอตามที่ เรา วางโครงสร้างของตัววิดีโอนะครับอีกอันนึงนี่แน่อีกอันนึงนะครับ ก็เป็น วิดีโอเหมือนกันแต่ก็จะออกไปในโครงสร้างเดียวกันกับข้างบนนะครับแต่โครงสร้างตรงนี้นะ ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย อันนี้เราจะมีวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเลื่อนๆนิดนึงกัน นี่ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูวิดีโอด้านในเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือโครงสร้างอีกอันนึงซึ่งที่เห็นในวิดีโอทั้งหมดนะครับที่มีการแสดงผลตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจะเรียกให้ถูกก็เรียกว่า image map นั่นเอง image map ในที่ผมทำไว้ในนี้นะครับถือว่าเอาไว้เป็นความรู้แล้วกันเนาะ image map ในตัวล่างสุดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น image map แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือความสูงความกว้างมันอยู่ที่ 1040 คูณ 1040 พร้อมกับการที่จะเอาวิดีโอใส่เข้าไปด้านในนี่ก็คือ1ตัวนะครับที่ ไม่ค่อยได้เห็นคนใช้มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครที่ติดตามในเรื่องนี้นะครับก็จะอาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับส่วนตัวข้างบนนี้นะครับที่ผมทำแบบยาวๆพร้อมกับมีวิดีโออยู่ข้างในเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ เรียก image map เหมือนกันนะครับแต่เราจะใช้สัดส่วนของภาพที่ต่างกันนิดนึงนะครับก็คือความกว้างของเรายังใช้เหมือนเดิมนะครับก็คือ 1040 คูณ 1040 แต่ความสูงของมันเนี่ยแหละอยู่ที่ 2080 นะครับก็คือ 1 เท่า ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองก็เพิ่มให้มันดูแบบเป็นการ ทำ present ออกมาให้มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่า LINE Official Account ของเรานะครับมีความโดดเด่นแต่เรื่องของงานกราฟิกก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละท่านอันนี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างออกมาให้ดูนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นวิธีการทำพร้อมกับ ตัว โค้ดนะครับที่จะทิ้งเอาไว้ให้แต่วันนี้เราจะได้โค้ด1โค้ดนั่นก็คือเรื่องของ การทำ ที่เขาขอมานะครับตรงนี้ก็เลยอ่ะเอาไปให้ก่อนแล้วกันมันเป็นจริงๆมันคือเรื่องที่ผมทำเนี่ยมันคือเรื่องของการที่จะ เช็คยอดคงเหลือของแต่ละคนประมาณนี้นี่พอเขาคลิกที่ยอดคงเหลือนะครับเขาก็จะเห็นยอดคงเหลือของเขาเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับอันนี้ผมก็ แนบ action เอาไว้ให้ด้วยนะที่แบบเวลาที่เราคลิกมาเพื่อจะมาปรับแต่งโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ผมก็ทิ้งในโค้ดไว้ให้นั่นแหละเอาไว้เผื่อเพื่อนเอาไว้ใช้เล่น ใน งานของแต่ละงานนะครับส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะอันนี้ผมทำไว้เป็นแค่ให้มันเป็นข้อความหล่นลงมา ส่วนเพื่อนๆอยากจะได้ข้อความอะไรนะครับก็ เอาไปดัดแปลงไปเปลี่ยนตรงนั้นได้เลยนะนี่แต่ของผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือว่าพอคลิกว่าเติมเงินเนาะ Notify มันก็จะไปแจ้งเตือน นี่ Notify ก็จะไปแจ้งเตือนว่าตัวผมเนี่ยนะ จะเติมเงินประมาณนี้ ก็ผมจะได้เข้าไปคุยกับลูกค้าคนนั้นประมาณนี้เลย อันนี้มันจริงๆแล้วเนี่ยตัวบอทเนี้ยก็คือทำไว้เพื่อใช้สำหรับตัวเองเลยนะครับ ก็คือไว้ขายของขายสติ๊กเกอร์ขายอะไรอย่างเงี้ยแหละ เอาไว้ ใช้งานส่วนตัวแล้วก็ลดขั้นตอนบางอย่างที่เราอยากจะทำงานแล้วก็ให้ มาสะดวกมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราออกไปข้างนอกนั่นเอง วันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราก็ได้1 flex ตัวที่เอามาแจกให้นะครับ ก็หวังว่านะครับ ตัว flex นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับ ว่า flex มันมีอะไรที่แตกต่างจากทั่วไปนะครับ ลองไปสังเกตดู แล้วลองไปเล่นดู ถ้ายังงงหรือยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรายังมีเทคนิคอีกมากมายที่จะมาทำให้ LINE Official Account ของเราแข็งแกร่งและก็แตกต่างจากที่อื่นนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ